พี่เจงอีกคน
เขาติดงานเลยยังยังไม่เสร็จ ทีแรกนึกว่าจะเสร็จทันแต่ว่ายังยังไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ
มาไม่ทัน
เรียกว่าอ่ะก็พูดถึงล่าสุดก่อนดีกว่าเนาะก็คุณพีพี่พีทเซอร์ไพรส์วันเกิดเอ้ยเซอร์ไพรส์ครบรอบให้เราเห็นบอกว่าได้เป็นบ้านหนึ่งหลังเป็นไงคะ
โอ้
พี่เจงบอกยังไม่รู้เรื่องนะ
เออเออพี่พีทบอกไว้ว่าจะเซอร์ไพรส์ตอนนั้น
เอาเหรอ
ก็เลยทำบ้าน
ไม่รู้เลย
สร้างบ้านซื้อที่ก็ทำบ้านใหม่
ตอนนี้ไปไปไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ กำลังหาหาหาที่ที่ลงตัวอยู่คือ ปกติอะอยู่มาตั้งแต่เด็กเราไม่เคยอยู่หมู่บ้านแล้วก็เมื่อปีกว่าเนี่ยลองลองซื้อหมู่บ้านแล้วก็ไปอยู่ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยบ้านดีแต่เรารู้สึกไม่ค่อยเหมาะกับครอบครัว
คืออันนี้จะเป็นหาหาทำเลใหม่เลย
ใช่อันนี้ก็
ก็สร้างใหม่เลย ทำไมถึงอยากให้เป็นบ้านใหม่
ก็คือผมอ่ะผมจะฮิปปี้ครับอะไรก็ได้ แต่ว่าอยากให้คุณเจงแล้วก็ลูกๆมีความสบาย
จริงๆพี่เจงยังไม่ยัง
เจงรู้เลย
อ่า
คือเพิ่งรู้เลย
ไม่เซอร์ไพรส์นะ
ตอบว่าอะไรดีอะ
พี่พีทบอกว่าเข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 าเตรียมไว้เซอร์ไพรส์
ตายแล้วเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหม
จริง
จริงๆก็อยากได้อยู่แล้วด้วยค่ะ
ใช่
อยากเปลี่ยน
จริง ๆ จริง ๆ ก็อยากอยากได้บ้านใหม่คือ ลูกๆเอาหลักๆ ลูกๆดีกว่าก็แบบโตแล้วเป็นสาวแล้วบ้านบ้านที่อยู่อ่ะมันก็ไม่มีห้องส่วนตัวแบบที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยเราก็อยากมีบ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นเอ่อมีพื้นที่มากขึ้นเพื่อให้ลูกๆมีมี space ของเขาอะไรเงี้ย
ตั้งงบไว้เท่าไหร่นะเนี่ย
โอ้โห ตั้งไว้เท่าไหร่
ห้าสิบล้านแล้วกัน
ลูกๆนะมันเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยไหม
เซอร์ไพรส์ค่ะก็ตกใจ
งงเหมือนกันเอ๊ะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์อะไร
ตอนนี้ลูกๆวางแผนว่าจะเลือกห้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้
ค่ะค่ะใช่ค่ะแต่หนูว่าคนกลางน่าจะเออรู้ด้วยค่ะคนกลางจะเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์
มีฝันไว้ไหมคะว่า อยากได้ห้องประมาณไหน
ก็น่าจะหนูหนูว่าน่าจะมีแฟนแล้วค่ะ
โรเตอร์เป็นไงบ้าง
เออก็เซอร์ไพรส์
ต้องมีรถแข่งด้วยไหมคะ
โอ้ยคนนี้ request เยอะค่ะ บอกให้หมดเลย request อะไรบ้าง
อยากให้มี cart ห้อยไว้บนกำแพง
โอ้
ได้ไหมพ่อ
ได้ได้
เรียกว่าคุณพ่อใจอ่อนนะ
ได้ คือจริงๆ ตอนนี้น้องๆเป็นวัยรุ่นหมดแล้วทุกคนก็จะรู้ความต้องการตัวเองไม่เหมือนเด็กๆ ก็วันนี้ก็เหมือนอยู่บ้านชอบฝึกร้องเพลงอัดเสียง mix เพลงก็น่าจะต้องมีสตูส่วนตัววันนี้แบบของโรเตอร์ชอบรถวันนี้ชอบรถสนใจรถต่างๆ ก็น่าจะต้องมี shop เล็กๆที่แบบว่าเก็บรถแล้วก็ทำรถได้คือก็ชอบชอบทำเอง
คิดว่า
ก็น่าจะต้องเป็นห้องแต่งตัวที่แบบอลังแล้วก็แบบว่าสามารถเอาเสื้อผ้ามา mix and match บนหุ่นก่อนที่จะใส่จริง
พี่พี่ค่ะ
คุณแม่ก็น่าจะเป็นห้องออกกำลังกาย
พี่พี่ค่ะห้าสิบล้านคิดว่าคงไม่น่าจะพอ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอขอปั่นเงินสักแป๊บนึงอาจจะได้ใหญ่กว่านี้
นี่ไงก็ ใครลูกค้าท่านไหนสนใจจ้างก็มาเลยค่ะ <laughs> หาเงิน
ถามถามคุณแม่บ้างค่ะหลังจากรู้แล้วว่าเซอร์ไพรส์ตรงนี้แล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวจะกลับไปทำการบ้านเลยค่ะ
ไป list เนาะ
<laughs> ว่าอยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆเคยพูดไว้นานอยู่แล้วว่าขอห้องออกกำลังกายหนึ่งห้องเพราะว่าทุกวันจริงเป็นคนที่ชอบไปออกกำลังกายกำลังกายที่ยิมชอบออกที่บ้านก็ตอนเนี้ยถ้ามีพื้นที่ที่พอเราก็จะแบบมียิมที่บ้านอะไรเงี้ย
ได้ทำกิจกรรมออกกำลังกายกับเขา
ใช่ค่ะขอขอห้องครัวด้วยอีกอัน
เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่คะ
อืม
แฟน
ก็ตอนนี้กำลัง วิ่งดูที่อยู่วิ่งดูที่อยู่ก็เลือกอยู่สองสาม location ตอนนี้ก็แต่หมู่บ้านไม่ไม่น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าพื้นที่หมู่บ้านปัจจุบันเนี่ยที่จะแคบแม้กระทั่งบ้านใหญ่เนี่ยสังเกตที่รอบๆในบ้านน่ะคือผมเป็นคนชอบที่แบบคือรถผมรถรถเยอะด้วยรถก็เป็นสิบคันแล้วอะ
รถแข่งอะไรอย่างเงี้ย
รถแข่งรถคือรถที่มีเนี่ยเป็นรถที่ใช้ทำงานนะครับก็เหมือนอาชีพเป็นนักแข่งก็ต้องมีรถแข่งก็แค่รถก็ที่จอดรถน่าจะต้องสักสิบห้าคัน เยอะแล้วก็ ก็ตอนนี้ก็เกือบสิบแล้วตอนนี้เอาง่ายๆสมาชิกในบ้านห้าคน
อ่า
ก็ห้าคันแล้วก็มีรถตู้ที่ใช้ในครอบครัวแล้วก็ใหญ่ๆอีก
อันนี้มองแถบชานเมืองหรือว่าตรงไหนไหมคะพี่
ก็ ไม่อยากออกไปไกลมากตอนนี้ไปลองอยู่ชานเมืองแล้วก็ดีแต่ว่าน้องๆอยากอยู่ในเมืองมากกว่าเพราะว่า ด้วยด้วยวัยแล้วด้วยการเดินทางในการทำงาน ก็แต่ปีนี้เราเริ่มธุรกิจอันใหม่ ประมาณสาม segment ก็ไปได้ดีอย่างเซรั่มของน้องก็เริ่มต้นได้ดีสำหรับเดือนหนึ่งก็
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะตอนนี้ก็เออล่าสุดที่อัปเดตก็สองพันกว่า
เป็นความตั้งใจของเรา
ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะก็ก็ตามเป็นอะไรที่แบบว่าภูมิใจค่ะเพราะว่าหนูกับมิยาก็เอ่อช่วยคนคิดคิดค้นเลยค่ะพวกสูตรด้วยแล้วก็แล้วก็หนูเป็นคนออกแบบแพ็กเกจเองด้วย
ใช่อันนี้คือน้อง
ใช่
เนี่ย
น้องออกแบบ
อ่า
ยกเป็น
เอง
อัน
พี่
หมดเลย
นี้ออกแบบเอง
แต่ว่าเราก็สามารถช่วย
ใช่
ค่าบ้านได้เนาะ
ก็ก็เนี่ยก็เลยบอกว่าน้องน้องอาจจะต้องช่วยช่วยบ้าง
ใช่ค่ะช่วยค่าบ้านค่ะ
เออ
เพิ่งเพิ่งออกแบรนด์กางเกงมาอีกอันหนึ่งด้วยนะคะเป็นกางเกงยีน
ใช่
เหมือนได้ใครมาไหมคะเรื่องค้าขายเรื่อง
เออคือครอบครัวธุรกิจเนาะ
ได้คุณแม่ค่ะ
แม่ แม่จะสอนให้ให้ให้เริ่มเหมือนเริ่มหาเงินตั้งแต่เด็กๆ
หาเงินตั้งแต่เด็ก
ค่ะเนี่ยคนนี้ก็ขายโปเกมอนตั้งแต่เด็กๆไม่ได้เราเล่นค่ะตัวเล็กๆอะค่ะแบบเปิดที่โรงเรียนค่ะใช
ตั้งแต่ปหนึ่งใช่ป่ะปหนึ่ง
เรียก่ว่าอุตสาหกรรมครอบครัว
ค่ะ
ใช่
อันนี้คาดว่าบ้านจะได้อยู่อะไรตอนไหนครับภายภายในปีหน้า
จะอยากให้มันเสร็จเร็วๆแต่บ้านนะเนอะมันใช้เวลานิดนึงใช้เวลานิดนึง ก็อยากให้มันเสร็จเร็วที่สุด
เราทำอีกเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องสายมูเต มูเตเห็นคุณพ่อบอกว่าตอนนี้ลูกๆเข้าวงการมูเต
อ๋อ ค่ะ
ยังไงคะลูก
ตอนทำธุรกิจมูด้วยไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะอ๋อต้องมูค่ะ จริงๆแล้วตอนแรกเริ่มไม่คือไม่ไม่ได้มูเลยนะคะแต่ว่าคุณพ่อก็อยู่ดีก็พาไปเชียงใหม่ไปไหว้พระค่ะแล้วก็เกิดแบบปรากฏการณ์แบบมีเรื่องที่เกิดแบบขึ้นที่แบบ
อ่า อ่า อืม
Amazing ที่แบบไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนคลิปที่คุณแม่ลงเรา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 ได้ไปย้อนดูไหมว่ามันเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ ค่ะคือคือจะบอกว่าตอนตอนนั้นเลยหนูไม่มีแบบมันมันจำไม่ได้
อืม
มันไม่มีสติค่ะเราก็เลยแบบเอ่อพอมาดูวิดีโอเราก็งงนะคะเพราะตอนนั้นอยู่ดีๆก็ร้องไห้ ตอนที่ไหว้พระอยู่พ่อทำพิธีพระเจดีย์ ใช่อยู่ดีก็ร้องไห้
เรียกว่าเข้าวงการเต็มตัวได้ไหมสายมู
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็ต้องหัดกลับมาเหมือนไหว้พระมากขึ้น คนนี้คนนี้
แน่นอน
โอ้
คนนี้ยังไม่เริ่มค่ะ
คนนี้มูมาตั้งนานแล้ว
ไม่แต่มูมานานแล้วแต่ว่าแค่น้องยังไม่ได้เจอเหตุการณ์
เห็นบอกว่าเห็นเห็นพี่ๆก็เลยแบบว่า แอบงงใช่ไหมแรกๆเออ
ก็นิดหนึ่งค่ะ
อันนี้เพราะว่าบางทีเราพาน้องไปแข่งรถเมืองนอก
เออ
แล้ว บางทีอ่ะเราทำเครื่องกันไปเองอ่ะเราก็
ไอ้
ยอมรับว่าเราทำเครื่องสู้ทีมแข่งเมืองนอกไม่ได้นะครับน้องน้องขับดีแต่ว่าบางทีเครื่องสู้ไม่ได้เราก็เราก็มูมาตลอดนะก็จริงๆเมื่อก่อนนี้ผมจะใส่ประคำทุกวัน
คิมเบอร์รี่ไลฟ์สัมภาษณ์อะไร
นะครับแล้วก็เวลาน้องจะวิ่งผมจะถอดให้เขา แล้วก็ให้น้อง
ใช่แต่เขามาพูดไปแล้ว
ว่าคาถา นะครับแล้วก็เคยตั้งจิตว่าคือผมไม่เคยได้มีโอกาสไปพบท่านนะเนาะแต่ว่าตั้งจิตว่าคุยกับน้องว่าถ้าปีนี้เราทำสำเร็จนะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เราได้มีโอกาสไปกราบท่านนะครับก็เราปีนั้นเราก็ทำสำเร็จแล้วก็ ปีใหม่อ่ะเราก็ขับรถไปภาคไปภาคเหนือครับแล้วก็อยู่ๆก็ ทะลุเข้าไปในตอนนั้นพม่าใช่ไหมเข้าไปในพม่าโดยที่ไม่มีคนนำนะครับขับเข้าไปเรื่อยๆขับไปขับมาขับมาขับไปไปอยู่กลางหุบเขา แล้วก็มีคนแบบกำลังนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็กำลังฟังสวด ผมก็ไม่ทราบว่าตรงนั้นเป็นอะไรก็เลยลงไปแล้วก็เดินทะลุคนไปเรื่อยๆคนน่าจะเป็นหมื่นนะครับพอทะลุไปเรื่อยๆปรากฏว่าไปยืนอยู่ตรงเหมือนมันเป็น ที่เขายกพื้นขึ้นมาเป็นไม้ไผ่ปรากฏว่าพอเงยขึ้นไปเป็นพระพุทธรูป ท่านนั่งเทศอยู่ ก็ได้มีโอกาสไปได้มีโอกาสกราบท่านนะก็เหมือนสิ่งที่เราตั้งใจ เราเราประพฤติดีทำดีคิดดีก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรถ้าเราศรัทธา
เรียกว่าแผนแผนสายมูยังไงต่อเนาะเห็นพี่พี่เคยบอกว่าเล็งไว้หลายที่เหมือนกัน
ก็เล็งเล็งไว้หลายที่ครับก็ก็กำลังดูดูอยู่จริงๆอยากพาน้องๆไปแกะรอยที่ล้านนาให้ได้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความไม่ได้คือผมไม่เรียนมัธยมที่เมืองไทยก็เลยเรื่องประวัติศาสตร์เราไม่ค่อยเก่ง แต่หลังจากที่ไปศึกษาแล้วรู้สึกว่าที่ล้านนาขึ้นไปข้างบนทั้งหลายเนี่ยมันมันมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากๆโดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะต้องเรียนรู้แล้วก็รับรู้ข้อมูลทั้งหมดรับรู้บ้าง
ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ในรายการ
กินินมูครับ
อ่า
เออ ใช่คือตอนนี้เรามีรายการกินมูเราก็จะต้องไปมูกันเรื่อยๆแล้วแล้วสิ่งที่เราทำมาเราก็เห็นผลด้วยหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็ถือว่าเดี๋ยวรอติดตามเนาะ
ใช่
<laughs> ขอบคุณมากมากครับ
สถานอะไรสถานที่เด่น
ใช่
ขอบคุณ
ๆอ่
ใช่
มากครับ
าโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตนะ